เมื่อวานนี้ปลาสามสิบบาทนะ กินกับยังเข้านะไม่ปลา
บัดนี้มาไพกาว หลังจากที่เฮาสานปอกห้ามา บัดนี้เฮาสิไพกาว พอไพกาว ตอกสองเส้นหลังนี่เฮาหักถิ่มเลย เฮาบ่เอา เฮาเอาสามเส้นทางหน้า เส้นนี้ก็หักออก เฮาบ่ต้องเสียบตอกใหม่ เฮาเอาไว้ต่อเทื่อต่อไป นี่มันสิอยู่จั่งซี้ เฮาหักแล้วมันสิเหลือสามเส้น
เออ เมื่อวานนี้กูก็ไปพุ้นละมา โอ้ กูก็เลยไป
อ้าว แล้วเฮาก็เดินเส้นกลางก่อน เดินเส้นกลางก่อน เอ้า มันถืกบ่ล่ะเนี่ย <laughs> มันบ่ถืกตัวนี้ โอ้ย เส้นนี้มันลอดหลายโพดเนาะ ปอกห้ามันลอดมาหลายโพด มันบ่ถืก มันนี่ก็ดี เดินเส้นกลางเนี่ย มันมีสามเส้นจั่งซี้ เห็นบ่ เฮาก็เดินเส้นกลาง ข้ามสามลอดสามบัดนี้ จึ๊บ นี่ เดินเส้นกลาง ครั้งแรกเลยก็คือเดินเส้นกลาง บัดนี้ต่อไปนี่สิมีเดินเส้นหลังบัดนี้ คือเดินเส้นหลัง แต่ว่าเดินสองเทื่อ สองก้าว เดินเส้นหลังมาเป็นเส้นกลางก็เดินต่ออีก นี่ ไพกาว ไพกาวเนี่ยคือเฮ็ดให้มันจัดเข้าง่าย แจบดี แน่นหนา บางคนเพิ่นก็เฮ็ดปอกห้าขึ้นไปจนฮอดคอพุ้นล่ะ แต่ว่ามันบ่งาม เฮ็ดห่างๆ ขึ้นไปฮอดคอมันบ่ค่อยงาม ไพกาวนะมันสิงามดี ไพกาว ข้ามสาม ลอดสาม
เดี๋ยวไปเดี๋ยว โอ้ย ตกใจว่าเหมือนนี่แบบนะ เมื่อวานเนี่ย คนก็หลายนะ คนก็หลาย เมื่อวาน มื้อจิมา จิออกโรงพยาบาล มื้อซืนนั้นเนาะ เขาออกโรงพยาบาลน่ะ กูก็โทรเบอร์มันนั่นเนี่ย มันบ่รับนะ ก็เว้าดีๆ อยู่ มื้อนี้กูยังบ่ได้โทรไปนะ มื้อแลงวานนี้ ก็ทันละ บ่เหมือนแต่เมื่อวานนี้ อันเมื่อวานนี้มัน บัดจิมาหั้นถามเนาะ อันเป็นจังใดใบ เดี๋ยวเป็นอัน เขาเว้าไปเว้ามา เจ้ามากับไผ ไผพาเจ้ามา เขาว่าซั่น อัน เด้พามา
ไพรกาวนี่เราต้องจัดเข้ามาให้มันถึงกันเลย ให้มันเจ็บๆ กันเลย ไพรกาว ข้ามสามลอดสามได้ไพรกาว ข้ามสามลอดสาม ตอกสุดมันก็ต่อคือกันนะ เอาหักถิ่ม ตอกมันซ้อนกัน เพราะว่าเฮาต่อตอกซ้อนกันไว้ มันออกจากกัน เฮาก็จับบิดใส่กันไว้ โคมเต็งกันไว้ สานไพกาวขึ้นไป กะว่าใกล้สิเอาคอแล้ว เฮาก็จะค่อยหักออก หักเส้นตั้งเทิง เส้นที่เฮานั่น เส้นเก่ามันออก เฮาก็เอาเส้นที่เฮาต่อหั้นไว้ เส้นยาว มันบ่เป็นตาถึง เฮาก็ต่อเอา ก็ตะหักออก แต่ว่าช่วงนี้เฮาสานไปซะก่อนนี่ สานไปให้มันแน่นตื่มกัน สานหนีบไว้ เจ็บมือแท้เด้พี่น้อง บัดตอกมันแข็ง เวลาเฮาสานขึ้นมาสูงๆ สิ เวลาเฮาจก เฮาจกตอก จกเอางัดตอกขึ้นมา มันสิเฮ็ดให้เฮาเจ็บมือ <laughs> แต่ว่ามันแน่นดี ถ้ามันแข็งมันสิแน่นดี นี่เป็นลายไพกาว ใหม่ๆ มันบ่ทันรู้จักลายมันไพกาว เวลาเฮาสานใหม่ๆ เบิ่งบ่ออก มันบ่ทันเป็นลาย แต่คันเฮาสานขึ้นไปสูงๆ ขึ้นไป มันก็สิเบิ่งรู้เรื่องอยู่ นี่ใหม่ๆ สานขึ้นมาได้รอบสองรอบ ต่อไปมันก็ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา มันก็สิเป็นซี้แล้วนะ ก็สิเบิ่งเป็นแถวเป็นแนวอยู่ ตัวใหม่ๆ นี่ก็บ่ทันเป็นแถวเป็นแนวปานใด ตอกไม้ซุมนี้มันไม้แก่แล้วก็เป็นไม้ท่อนกก เวลาเฮาเหลาเฮาจักออกมามันเลยสิเป็นเส้นดำๆ มันเป็นไม้ท่อนทั้งกกมัน ขอจ่องๆ <laughs> เป็นไม้ท่อนกก เป็นไม้แก่ๆ ลำแก่ๆ สีมันสิออกคล้ำๆ ดำๆ สานออกมาก็เป็นสีมืดๆ นี่ ไม้แก่พอดีเนี่ย ติวมันก็บ่ตายนะ ไม้ซุมนี้ สานช่วงนะ ไม้พอดีเนี่ย ขึ้นมานี่มันเป็นไม้แก่ บ่ปานใด แต่ว่ามันแข็งดี ไม้แก่ๆ ไพรกาวไปเรื่อยๆ ไพรกาวนี่สามเส้น ของปอกห้า ฉีดน้ำใส่จักหน่อย เริ่มเป็นลายไพรกาวแล้ว ตอกซั่งเฮาก็จัดไปนำเรื่อยๆ ไพรกาว ซุมนี้บ่ถึงนะ ตอกบ่ถึงเฮาก็ต่อใหม่ แต่มันเหลือกระเทินนี่มันได้หักถิ่มหลาย เฮาต่อเสียบต่อไปจั่งซี้แล้วเฮาก็มาหักถิ่มเลย นี่ครับ ก็สิมาต่อใหม่อีก ต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าสิพอพุ้นนะ เอา คลิปนี้ก็ให้เบิ่งไพรกาว เปลี่ยนจากปอกห้ามาเป็นไพรกาว เอาให้พี่น้องเบิ่งกัน คลิปต่อไปสิเป็นตอนใดก็ติดตามต่อไป สวัสดีครับ